สวัสดีค่ะ เรามารู้จักลูกยอกันนะคะ ยอใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่างทั้งส่วนที่เป็นใบ อ่าเป็นลูกเนาะใบยอเอามาทำห่อหมกได้ หรือเอาไปอ่าเป็นเครื่องเคียงกับพวกข้าวยำได้เนาะ อย่างลูกเนี้ยก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง เอาไปทำยาอ่าแก้ ลดกรด หรือจะเอาไปทำน้ำหมักลูกยอก็อร่อย อร่อยมีประโยชน์ด้วย เรียกว่าสารพัดประโยชน์จริงๆเนาะใครสนใจลองเปิดเข้าไปดูใน Google ว่าเขา สรรพคุณเขามีอะไรบ้างเนาะ นี่พรเพิ่งตัดไปนะต้นเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยพรเพิ่งเพิ่งตัดเขา แล้วเขาก็แตก กิ่งใหม่แตกยอดใหม่ ไม่อยากไว้เยอะไงก็ไว้ ไว้แค่กิ่งเดียว เนี่ย เพราะถ้าเยอะเกินมันปกคลุมบ้านเนาะ เราต้องการแค่พอพอกินอะแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย นอนทางโน้นคือมะม่วงสุกเหลืองอารามเยอะแยะไปหมดเก็บทุกวันก็ไม่หมดสักทีว่าไรจะหมดก็ไม่รู้ดูดิ เหลืองเต็มไปหมดเลยเห็นไหม สุกอยู่เยอะแยะเลยอะ นี่แหละพื้นที่บ้านพรมันนิดเดียวอะแต่พรก็ใส่มันซะ คุ้มค่าคุ้มพื้นที่เนาะ นี่พระเอกของเราคือลูกยอ ทำน้ำลูกยอทานกัน แก้ร้อนในกระหายน้ำ คนที่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรเหมือนสะอึกบ่อยๆอ่ะลองต้มกับน้ำตาลกรวดดูเนาะ อันนี้คือ ต้นยอที่ตั้งใจเว้นเอาไว้ให้เพื่อนเดี๋ยวจะใส่ ใส่ เขาเรียกอะไรกระถางใหญ่ๆเนาะ ที่เหลือก็มันไม่สวยก็เอาออกเอาออก เนี่ยเว้นไว้สามสี่ต้นที่สวยๆไว้ใส่กระถางใส่อะไรให้เขา จะเตรียมดินปลูกอะไรก่อน เมล็ดมันก็ร่วงมันมันก็งอกเนาะ